วิธีกระชากใจเขาผ่านข้อความ สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำ ข้อแรกนะครับคือ refer an earlier conversation หมายถึงให้เราครับใช้ข้อความที่เขาอะเคยคุยกับเราอะแล้วมาพูดต่อนะครับ เช่นเฮ้ยวันเนี้ยเธอฉันเดินไปเจอร้านขายสับปะรดเขาเคยคุยกับคุณอย่างนี้ไว้นะครับ คุณก็บอกเออเธอเห็นบอกว่าเธอไปเจอร้านสับปะรดเหรอเป็นไงบ้างล่ะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ให้เอาข้อความที่เขาคุยอะนะครับ ก่อนหน้านี้เอามาคุยต่อนะครับ เพื่อให้เขาอะรู้สึกว่ามันเป็นข้อความเดียวต่อเนื่องกันครับ แบบนี้นะครับเขาก็อยากจะสนใจอยากจะตอบข้อความคุณมากขึ้นครับ ข้อที่สองครับ mention something he enjoys นะครับ หมายถึงให้คุณอ่ะบอกบางสิ่งบางอย่างนะครับ ที่เขาอะหลงไหลที่เป็น passion ของเขาเป็นความชอบของเขา เช่นเขาชอบตีกอล์ฟมากๆเลยนะครับ แล้วคุณก็บอกว่านี่เธอเมื่อคืนน่ะฉันเจอบทสัมภาษณ์ของไทเกอร์วูดเธอดูหรือยังอย่างนี้เป็นต้นนะครับเขาก็จะอยากถามเหรอเจอช่องไหนนู่นนี่นั่น เพราะอะไรเพราะเขาชอบเท่าไทเกอร์วูดเขาหลงไหล งานกอล์ฟมากๆอย่างนี้เป็นต้นครับ หรือนี่เธอฉันเจอไม้กอล์ฟที่เธอชอบตอนนี้กำลังเซลล์อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์แบบนี้เป็นต้นนะครับเขาก็จะเหรอชั้นไหนล่ะร้านไหนล่ะนะครับเขาจะถามนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณคุยในสิ่งที่เขาสนใจและเป็นสิ่งที่เขาหลงไหลและสิ่งที่เขาชอบครับข้อที่สามครับ ask personal question ให้คุณน่ะถามคำถามที่มันลึกๆลงไปอีกนะครับไม่ใช่ถามกินข้าวยังทำอะไรอยู่โคตรน่าเบื่อนะครับอย่าถามเด็ดขาดนะครับใครถามอย่างนั้นอยู่นะครับเลิกเด็ดขาดนะครับมันน่าเบื่อแล้วมันไม่สร้างสรรค์นะครับและมันไม่มีความคิดสร้างสรรค์อะไรเลยนะครับเขาโชว์ว่าคุณเป็นคนที่ไม่มีคุณภาพไม่มีจิตวิทยาในการคุยนะครับไม่เคยเรียนรู้วิธีการที่จะทำให้คนเสพติดคุณนะครับดังนั้นนะครับให้คุณถามคำถามที่มันลึกลงไปในความรู้สึกเขาครับเช่นถามคำถามว่าเธอตั้งแต่ตอนเด็กๆจนมาถึงตอนนี้เธอประทับใจเธอชอบเหตุการณ์ไหนมากที่สุดในชีวิตการทำแบบนี้มันจะทำให้เขาอะนึกเหตุการณ์นะครับที่เขาชอบที่สุดในชีวิตพอเขานึกได้เขาก็จะเล่าให้คุณฟังพอเขาเล่าให้คุณฟังเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันรู้สึกดีเพราะอะไรเพราะเขาเล่าในสิ่งที่เขารู้สึกดีในที่สุดในชีวิตแล้วใครเป็นคนฟังอยู่ใครเป็นคนนะครับที่อยู่ต่อหน้าเขาไม่ว่าจะในข้อความหรืออะไรแล้วแต่นะครับใครเป็นคนอยู่ที่อยู่ต่อหน้าเขาครับคือคุณครับสมองนะครับ เอ็น แอล พี ครับ สมองนะครับเส้นจะสร้างเส้นประสาท แห่งความรู้สึกดีใหม่นะครับแล้วเส้นประสาทเนี่ยมันจะเชื่อมเอาหน้าของคุณน่ะมาเชื่อมโยงด้วยจะทำให้รู้สึกว่าสมองเขาจะรู้สึกว่าเวลาคุยคุณแล้วทำไมฉันโคตรรู้สึกมีความสุขหรือว่าโคตรรู้สึกดีนะครับแต่ที่ผ่านมาคุณน่ะทำแต่เรื่องแย่ๆสมองเขาสร้างเส้นประสาทเหมือนกันแต่สร้างเส้นประสาทที่ว่าคุยคนนี้แล้วโคตรเครียดเลยคุยคนนี้แล้วมีแต่กดดันคุยคนนี้แล้วเสียเวลาชีวิตแบบนี้เขาจะบล็อกคุณครับดังนั้นครับเบื้องต้นเอาสามวิอย่าให้สมองเขาเกลียดคุณนะครับความรักเป็นเรื่องของสมองอย่าหลงผิดคิดว่าความรักเป็นเรื่องของหัวใจ มันไม่เป็นจริง และมันจะทำให้ความรักคุณพังครับ ถ้าคุณไม่ศึกษาว่าจริง ๆ แล้วความรักคืออะไร แล้วเราจะทำไงให้คนรักเราได้ครับ ทีนี้ไปใช้นะครับสำหรับใครนะครับที่ความสัมพันธ์เสื่อมหรือยังไม่ชัดเจนนะครับครูแนะนำให้ไปลงคลาส Dark Game เป็นจิตวิทยาสายดำที่ทำให้เขาคลั่งรักและเสพติดคุณตลอดชีวิตครับคลาสนี้ครับจะทำให้เขานะครับขาดคุณไปแล้วเขาจะร้องไห้เหมือนน้องหมาน้องแมว ขาดคุณไปเขาจะเป็นโรคซึมเศร้าขาดคุณไปเขาอาจจะคิดสั้นได้นะครับใครความสัมพันธ์เสื่อมหรือยังไม่ชัดเจนครับอย่าปล่อยให้ไข้หวัดเป็นมะเร็งครับรีบแก้ไขด่วนครับเดี๋ยวสักพักเขาจะหายจากชีวิตคุณครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องความรักครับสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ